ครับ สองคมสอสมหมายครับสวัสดีครับ
วันนี้เจอกับปานเพชรอะนะ
ครับผม
เคยชกกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยวันนี้ร้อยเท่าไหร่วันนี้
36ครับ
มาเกินเท่าไหร่เมื่อเช้า
มา 37.2 ครับ
ไปแล้วผ่านจะลุยนะก็ซ้อมอยู่สองสมัยไหม
ครับผม ครับ
รอบนี้ซ้อมมากี่วัน
วันนี้รอบนี้เป็นเดือนครับ
ร่างกายช่วงหลังเป็นไงดีขึ้นไหม
ดีขึ้นอยู่ครับ
วันนี้ไม่หมดนะ
ครับ
เราประเภทฝีมือ
เออ
หรือว่า
ได้หมดครับ
ได้แล้วแต่มาไงไปงั้นปานเพชรนี่ก็ประเภทยังไง
ครับ
เห็น
เขาว่าเป็นมวยแข้งมวยแข้งว่ะครับ
มวยแข้งใช่ไหมเราสูงเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ไหมครับ
ใช่เราสูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
65ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
29ครับ
ชกมากี่ร้อยแล้วมวยตัวนี้
ต่อย50 ครั้งครับ
50-60 ครั้งไปโกหกชาวบ้านเขาไม่เชื่อนะเป็นไงสามไฟหลังเราชนะใครบ้างยังชนะมาหนึ่งไหมหรือว่า
ครับ แพ้2ชนะ1ครับ
กันหนึ่งไหมล่าสุดชกไว้100
135ครับ
เวทนี้ก็โอเคต้องคุมไหม136นี่กี่กิโลได้คุมมา
3 โลครับ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เอ้าฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
ครับ ครับช่วยตามเชียร์หนะครับ
ผู้รอง
ก็เต็มที่ทุกไฟต์ครับ
โอเคขอโชคดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
เพชรศิษย์สังปาครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
136ครับ
มาสอบเกินไป
1.8ครับ
ก็ไปลดมาชุดเดียวเลย
ครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่โลครับ
ก็4-5 โลครับ
4-5 โลนะเราซ้อมอยู่ที่
101ครับ
101
เดลี่
อปีศักดิ์
ศิษย์สังปาครับ
ติดสังปราบเหมือนเดิมนะพวกมันซ้อมมีใครบ้าง
ก็มีแบบไทยมีชาติวัชระมีเพชรสุวรรณครับ
ครับผมก็กลับไปเคลื่อนไหวภูธรมา
ครับ
กี่ไฟต์
5 ไฟ
5 ไฟต์ชนะกี่ไฟต์
ชนะ5 ไฟ
ชนะหมดเลย
ครับ
และในเมืองกรุงล่าสุดนี้จำได้ไหมเจอใคร
แพ้ชาติชนินครับ
ก็เลยไปทำร่างกายซะเลยแล้วชกภูธรนี้ได้ทำน้ำหนักไหม
ไม่ครับ
ไม่ได้ทำน้ำหนักเลยแล้ววันนี้กลับมาทำน้ำหนักกี่โล
4 กิโล5 กิโลครับ
4 กิโลนะวันนี้เจอกับ
สองคมครับ
สองโค้ง
เคยเจอเขาไหม
ไม่
ไม่เคยเจอเลยดูเทปดูฟอร์มมาเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็ มีศอก
มีศอก วันนี้จับตีได้เหมือนเดิมไหม หรือว่าจะเล่นฝีมือดี
ก็ตามเกมครับ
ตามเกมนะ
แล้วแต่จังหวะนะ
นะ
ครับ
เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้23
คนจังหวัด
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ไปปล่อยกิโลแล้ว
66 67 ครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
ได้หมดครับ
ครบเครื่องนะซ้ายหรือขวา
ครับ ขวาครับ
เราสูง100 เราชกมวยประมาณ
172 ครับ 100 กว่าไฟได้
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หนะครับ
ครับฝากพี่น้องชาวร้อยเอ็ดครับและพี่น้องทั่วประเทศครับช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
กลับมาในเมืองกรุง
ครับพร้อมแจ้งเกิดครับ
แจ้งเกิดโอเคขอบคุณครับ
ขอโชคดีครับขอโชคดีครับผม